ดาราฟังคำผมนะครับ ฟังคำนี้ ฟังคำนี้ ทีวี ทีวี มันจบไปแล้ว อีกครั้งนะ ทีวี มันจบไปแล้ว แต่แต่สำหรับคุณที่เป็นดาราแล้วแล้วตกอับ ห้ามพูดเลยนะ เด็กรุ่นใหม่มันเก่งกว่ากูเยอะ ห้ามพูดคำนี้ ห้ามพูดคำนี้เลย ห้ามพูดโดยเด็ดขาด เอาคำนี้ไป กูต้องขึ้น ขึ้นอีก ขึ้นและดังกว่าเดิม แต่ไม่ขึ้นทางเก่า ขึ้นทางใหม่ อ่า ขึ้นทางใหม่ ขึ้นทางไหน ลูกตาของคนเนี่ยมันถูกขโมยไป มันถูกขโมยไป ไปอยู่ที่อื่น ความต้องการในความบันเทิงเนี่ยยังคงมีอยู่เหมือนเดิม แต่มันย้าย มันย้ายสถานที่ มันไปอยู่ในมือถือ มันก็คือโลกส่วนตัว เพราะฉะนั้นแล้ว ดาราที่ตกอับ ดาราที่ไม่ดัง เพราะว่าถูกขโมยลูกตา ให้ให้เปลี่ยนสถานที่ ทำช่อง YouTube สถาปนาตัวเองเป็นเจ้าของช่องเลย สถาปนาตัวเองเป็นเจ้าของช่องเลย ไม่ต้องพึ่งทีวีเลย ไม่ต้องพึ่งทีวี สร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ สร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ จำคำนี้ไว้ครับ จำคำนี้ไว้ อารมณ์ อารมณ์มาก่อน ความจริงมาทีหลัง อีกทีนะ อารมณ์มาก่อน ความจริงมาทีหลัง คืออะไร อารมณ์มันต้องเป็นอารมณ์แบบ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อ่า ดูท่าทางนะครับ ดูท่าทางนะครับ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร สวมวิญญาณเลย ไอตอนที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร คือการปล่อยวาง แต่ในขณะที่เราสวมวิญญาณเนี่ย มันต้องเป็นฟีลแบบ อืม อืม มันเป็นแบบนี้นี่เองอะความรู้สึกต้องเป็นแบบนี้นี่เอง ได้มันแล้ว ลิ้มรสดื่มด่ำไปแล้ว อ่ะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เสพ เสพความรู้สึกได้มันแล้ว ล่วงหน้า ล่วงหน้า ล่วงหน้าไปก่อนสถานการณ์จริง มันคือโลกของจินตนาการนะครับ โลกของจินตนาการ เสพไปก่อนเลย เสพไปก่อนเลย อืม มันเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ผม Capmoo Up Power เสด็จสอนคนธรรมดา ด้วยวิชาเป็นเจ้าของสื่อ